ร่วมกับผู้ประกอบการ รถรับจ้างที่นี่ด้วยนะ
เราก็จะแข่งขันเขานะครับวันนั้นรถบัสอย่างเรื่องเรา หลายครั้งนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าเราลาฟังบทเพลง ผมว่าเราเอาคนที่เขาเป็นนักร้องอาชีพก่อนดีกว่า
ตรงนี้ครับ รถบัสสองชั้นเนี่ยถอยหลังไปอย่างน้อยสิบปีความสูงเหล่านี้ไม่สามารถวิ่งตรงนี้ได้ ล่าสุดเนี่ย ท่านออกแบบตามมาตรฐานอะไรทางฝั่งพัทลุงห้ามรถบัสสองชั้นวิ่ง ออกประกาศออกกฎกระทรวง เดี๋ยวปิดเทอมหน้าคนต่างจังหวัดคนไทยด้วยกันมาเที่ยว แต่ ช่วยในอำเภอเนี่ยนะครับให้โอกาสประกอบกิจการที่คุณไปประกอบกิจการอะไรส่วนตัวบางอย่างนั้นได้ร้อนจากบ้านเราก็เดือดร้อนที่ตายเลยเรากู้สหกรณ์อยู่นู้นเงินเดือนเหลือเจ็ดร้อยต่อเดือนแล้วต้นไปกู้ใครอ่ะเออแต่เนี่ยผมว่า จะซื้ออะไรแต่ละอย่างนี่ลำบากนะครับแต่ตรงนี้ตอนนี้นะคุณเป็นทำ เพราะตอนนั้นโดนล้อมไว้ พูดมาไหนก็เราก็พูดในอันนี้คือตรงนี้พยายาม คือถ้าผมพูดกัน พูดด้วยเหตุและผล ไม่เอาบูอะไรมากมาย
คนที่สมควรติดไฟแดง
ตำรวจต้องไปคุยกับแขวงนะครับ
เข้าหลังเท่าแก่ก็เดือดร้อนนะครับเพราะไม่มีใคร
มีโทรศัพท์นะครับโทรมาหาผมเขาบอกว่า